สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญพารวยครับ เมื่อนี้แอดภาพพอยพี่น้องมาอยู่ที่หน้าพ่อเรื่องนะครับซึ่งพ่อเรื่องนี่ก็คือ อ่าพ่อภูมิกกโพนี่แหละครับผม ซึ่งให้เลขศูนย์สามงวดวันหนึ่งนี่แตกโป้งครับพ่อพี่น้องครับเนาะ อ่า สำหรับเมื่อนี้นะครับแอดก็ มาตามตัวเลขฝากตอนพ่อพี่น้อง เอฟ ซี เนื่องจากว่าเมื่อวานนี่แอดมาถ่าย อ่าคลิปนะครับพอเรื่องก็บอกว่าเมื่อนี้ให้มาโลดว่าซั่น อ่าเพิ่นสิให้แล้วแนวทางว่าซั่นว่าซึ่งเพิ่นสิให้ในลักษณะใดแนวทางที่เพิ่นนัดไว้เนี่ยสิเป็นจังใดในส่วนแนวทางนะครับอ่าในตัวพอเรื่องเองก็มีคำตอบให้สำหรับมื้อนี้เนาะเดี๋ยวสิพาเข้าไปเว้าไปจากับเพิ่นแต่มื้อนี้นะครับก็ พอเรื่องเพิ่นก็ได้ขึ้นผลหมากรากไม้อ่า ขึ้นน้ำแดง ขึ้นน้ำ ตะต่างๆให้ปูเนาะมื้อนี้ก็ได้อืม อีกอย่างหนึงก็ได้นำจตุปัจจัยได้นำเงินนำทองที่ เอฟ ซี ฝากโอนผ่านทางช่องมานะครับ อ่า สี่พัน บาทมื้อนี้ก็ได้ อ่าก็มีคุณ ปิยดา อ่าชาดำรินะครับ สามพัน บาทนะครับแล้วก็คุณทัศนีอีกห้าร้อยบาทนะครับ อ่า กับ อีกห้าร้อยหนึ่งจักแม่นเพิ่นซื้อไว้จังใดนะครับเพิ่นโอนเงินมาแล้วเพิ่นก็บ่ได้แจ้งส่งแจ้งซื้อนะครับหรือว่าท่านใดที่อ่า ขาดตกบกพร่องในส่วนไล่ซื้อนะครับก็รบกวนแจ้งไล่ซื้อมานะครับโทรมาหาแอดแล้วก็แจ้งไล่ซื้อมาสิได้อ่านให้เด้อพ่อพี่น้องเด้อ ครับอีกอย่างครับพ่อพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อมงคลนะครับหลายหม่องหลายบ่อนเพิ่นก็สิทำพิธีบ่ว่าสิเป็นใน ส่วนของอ่า พระธุดงค์ศูนย์หนึ่งสองหรือปู่แปดศอกเพิ่นก็สิทำพิธีมื้อแลงนี่ครับส่งก็ได้อ่า สวัสดีครับพ่อเรื่อง
สวัสดีครับพ่อเรื่องสวัสดีครับ
ครับ ครับผมมื้อนี้เฮากลับมาอยู่กับพ่อเรื่องเนาะ
ครับผม
อ่า เมื่อคืนนี่คืนวันพระ
มือมือแรงตัว
เมื่อเมื่อแรงบ่
มือแรง
แมน
ไม่ค่อยเข้าใจผิดตัวเด่น บ่
<laughs>
โอ้ยข่อยกับวันเมื่อคืนนี่คืนวันพระจะว่าหมาคือหอนแท้อยู่รอบ้านวันคืนวันพระนี่เมื่อคืนเมื่อเมื่อแรงนี่บ่
บ่ แมนมือแรงมือนี้วันพระมือนี่
บ่ โอ้มื้อนี้วันพระมื้อแรงก็สิเปลี่ยนยามคืน
ครับ แมน
นั่นเห็นบ่ เมื่อวานนี่เฮาก็มา
แมนครับ
พอเรื่องเพิ่นก็บอกว่า มื้ออื่นมาเด้อว่าซั่น
มือสอบของมาโหลด
เขามาโหลด
ได้แท้แน่นอน
ได้แท้แน่นอนในส่วนตัวเลข
ครับ
ฟันบ่พอเรื่องบ่เฮ้ยจังได ฟันติ
บ่มาเอา สูตรนักสิบบนนักสิบล่าง
โอ้สิปล่อยหลักสิบบนหลักสิบล่าง
อ๋อเพิ่นมี
อ่า
แม่น
คำนวณนำ
ผมเข้าใจว่าในส่วนนี้เป็นเลขคำนวณถูกต้องบ่
บ่เนี่ยซุมนี่มันชุดเดียวกันครับซุมปล่อยชุดก่อน
โอ้บ่แม่นเป็น
อันอันนี้จังเรียกคำนวณนี่แต่งวดนี้เนี่ยคำนวณกับ เรียกเพิ่นสิว่าให้นี่มัน มันสิเข้ากันงวด
มันสิตรงกัน
มันสิเข้ากัน
เออมันสิตรงกัน
คือรู้จักแล้วเนาะบัด
เอากระแปลว่าว่าของสั้นเพิ่นมาให้เราตัวสั้นนี่นะ
เออ
บ่
นี่ ล่างเพิ่นให้นี่ แต่ให้เอาศูนย์กับสอง
ครับผม
มันได้มาเข้าตัวนี้
อืม
อ๋อ
โอ้พ่อแม่นล่ะแม่ย่างกับมาบังหันเพิ่นบ่อยู่เพิ่นไปพุ่นว่าซั่นไปไสแล้วว่าซั่นโอ้เพิ่นก็ลงไปกองสลากหันตัวว่าซั่น
อืม
เป็นมันมือแรงมาก
มื้อแรกเพิ่นสิกลับขึ้นมา
โอ้เพิ่นเอ้าแปลว่าเมื่อคืนเพิ่นมาเข้าฝันตัวสั่น
แม่น
ว่าเพิ่นลงไปกองสลากบ่เมื่อคืนนี่ปาดโทอืมหลังจากที่เพิ่นลงไปแล้วเพิ่นก็บอกมื้อสิขึ้นมาพร้อมมื้อใดเพิ่นสิขึ้นมาพอ
มือแรงนี่ละ
มื้อแลงสิขึ้นมากับมื้อแลงนี่ก็เพิ่นสิมาบอกตัวนี้ตัวเลขตัวใดชัดเจน
ก็มาบอกตัวแม่นตัว
มื้อคักแล้วบัดนี้ค่อยมักแล้วจังซี่จะแม่นปู่เพิ่นตามให้คักให้แน่ซะว่าเพิ่นตัวเลขแล้วบัดนี้ตัวเลขซุมนี้เฮาสิว่าจังไดบัดนี้
เด้
ตัวเลขซุมที่เอามาปล่อยมื้อนี้ที่นัด
อันนี้มันเป็นเลขสูตร สูตรยี่สิบสี่ตัวแต่กับบ่พลาดจักงวด
บ่ บ่เคยพลาด
อ่า
โดนไปได้แล้วแต่บ่พลาดมาสูตรเลขคำนวณ
มันก็เข้ามาตลอดนี่หรอ
โอ้ก็อาศัยว่าได้มาเบิ่งเปรียบเทียบกับเลขภูมิ
แม่นเปรียบเทียบกับปูคือคืองวดว่าหันกับเปรียบเทียบกับเลขปู
โอ้ อืม อืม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 
เขาเจิญขี้ข้านนับบั้นเถอะ
บนนี่ นี่
อืม
บัดนี้ตัดออกศูนย์กับสองมันสิเหลืออยู่สามตัวหลักสิบ
ตัดศูนย์กับสองออกหลักสิบที่เหลืออยู่สามตัว
อืม สามตัวแล้วสิตัดออกอีกสองตัวมันสิยั่งตัวหนึ่งแต่ว่าท่านไม่
ห่วยห่วยห่วย ห่วยเอาปานนั้นบ่ให้ยังตัวเดียวปานนั้นบ่ได้นี่
นั่น ให้ยั่งตัวเดียว
บู๊ยคือคักแท้
คือวางหันมันว่าศูนย์กับ แปดกับศูนย์
ครับ
ตัดแปดออก เอาไปใส่แปดสามก็เอาศูนย์มาใส่สามมันก็เป็นศูนย์สาม
อืม โอ้เปลี่ยนสั้น
อืม
เข้ากันกับปูเดี้ยเลยมันบ่
แม่น
อ่าเอาบัดนี้เฮากลับมาเบิ่งในส่วนตัวเลขอ่าหลักหยังนี่
อันนี้ ลัก ลักสิบบน
หลักสิบบน
อืม
แล้วก็หลักสิบล่าง
ลักสิบล่าง
หลักสิบบนหลักสิบล่างครับมื้อนี้มาบ่เสียเที่ยว อ่าพอเรื่องเพิ่นก็
แต่
ให้แนวทางมา
แต่บนนี่ตัดศูนย์กับสองออกให้เหลือสามตัวเพราะว่าเรียกลักสิบ
เขียนไว้เนี่ยคนมีโชค
ลักสิบบนนี่
ตัวน้อย
มันมันสีมาอันขีก งวดนี้มาขี้
ครับผม
มาขี้
อืม
อืมไม่ขี้
ขอเวลาเขียนแป๊บหนึ่งเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลาเขียนแป๊บนึงนะครับ เอากลับมาว่ากันต่อบัดนี้ในส่วนตัวเลขเนาะพอเรื่องเนาะ อืม
เบิ่งเอารักสิบรักหน่วยตัวรักสิบ ให้แต่รักสิบก่อนรักหน่วยเพิ่นให้
ให้เจ็ดสิบก้อนหลังหน่วยบอนให้
เอาเรื่องบางตัวเลขเอามือลงจักหน่อยนะครับทั้งใต้ทั้งใต้ครับเอาโอเค
เออนั่นนะอืมอืม
เอามานี่เดี๋ยวสิซูมใกล้
เอา
รักหน่วยจะเอาคุณ มือหลังวันศีล
จับคู่นี่ชุดนี่เป็นวนหรือลางพอเรื่อง
ไป
จับคู่ไว้ให้นี่
มันเคยอันมัน เคยเข้าบนล่างโดดเรียก ส่วนมากมันมันสิไปบน เรียก
อืม
ส่วนมากมันสิไปบน
เลขส่วนมากสิไปบน
งาน เรียกชุดเจ้าซีตัวนี่ส่วนมากมันสิไปบน
อืม เอาถือถือโชว์พ่อถือโชว์
ๆถือถือถือนิ่งๆจักหน่อยหน่อยเด้อพ่อเด้อ
อ่าถือหนึ่งเอา
เพราะว่ามัน
อืม
เอฟ ซี สี่หักนะมันสิไล่ตา เดี๋ยวผมสิซูมครับบัดนี้
อ่ะ ในส่วนตัวเน้นก็มีอยู่สามหางกันเลยด้วยกัน
เนี่ย
เนาะ งวดวันหนึ่งก็เข้าตัวเน้นเนี่ย
ครับ
เข้าตัวเน้นเนี่ย อ่างวดนี้ก็ ตัวเน้นก็มีอยู่สามหางเด้อพ่อพี่น้องมีสองเจ็ดมีสี่สามมีศูนย์เจ็ด อ่าให้ว่าติดเจ็ดแต่ว่าเจ็ดอยู่หลักหน่วย
ครับ
เนาะส่วนหลักสิบนี่ด้านบนนี่ที่เพิ่นเขียนไว้เนี่ยมาที่แรกเพิ่นให้ห้าตัว
ครับ
โดยให้มาก็คือเก้าศูนย์หนึ่งสองสามแต่ว่ามาเมื่อนี้นะครับหลักอ่าหลักสิบบนเนี่ยแม่นบ่
ครับ
ตัดออกไปก็คือศูนย์กับสองถือตัดออกไป
ครับ
ก็คือเหลืออยู่สามตัว
แมน
จ่อมือมาสีด
ตัดนี่เดียวตัวเดียว
ให้เหลือตัวเดียวโคโล
ครับ
ในส่วนหลักสิบเนาะ
ครับ
อืมแล้วบัดนี้บนได้แล้วบัดนี้ล่างเอาก็ว่าเบิ่งในล่างบัดนี้ในส่วนเลขล่างนี่เพิ่นก็ให้มามีศูนย์มีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่
ครับ
อ่าซึ่งเพิ่นตัดออกไปก็คือหนึ่งกับสาม
แมนก็คือหลักสิบบนเนี่ยจะเป็นเลขคี่
อ่า แมน
หลักสิบล่างจะเป็นเลขคู่
หลักสิบล่างจะเป็นเลขคู่ถูกต้อง
ครับสำหรับงวดนี้ครับผม
อืม
บาดนี้กาส่วนเลขจับคู่นี่ก็คือไปได้ทั้งบนทั้งล่างครับผม
อืมอ่า
เลขจับคู่นี้ไปได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ ส่วนเฮาชอบคู่ใดเฮาก็ไปเลือกเบิ่งในในเลขชุดแล้วก็ไปเอาไปเทียบกับตัวเลขหลักครับ
อืม
เพราะว่าหลักสิบเนี่ยจะเป็นเลขคี่ ส่วนหลักหน่วยจะเป็นอ่าส่วนหลักสิบล่างจะเป็นเลขคู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเฮามักคู่ใดถ้าสมมุติว่ามัก ถ้ามันบ่ตรงตามหลัก ถ้าเฮามักเลขตัวนั้นเฮาก็สามารถกลับได้เนาะ
งาน
กลับกลับก็คือหกเจ็ดกลับเป็นเจ็ดหกจังซี่เนาะ
อืมหมุนกลับให้มันตรงหลัก
ครับหมุนกลับให้มันตรงหลักครับ บาทนี้ส่วนวงแดงๆให้นี่คือเพิ่นเน้นให้แล้วเด้บาทนี่
วงแดงๆคือปากกามีจิกวงนะครับเด้อ
<laughs> สองเจ็ดสี่สามและศูนย์เจ็ดเนี่ย ซึ่งเน้นไปทางล่างมันบ่ครับพ่อ
แม่นเน้นไปทางล่าง
ครับสามคู่นี่เน้นไปทางล่างครับผม
อย่าบวกบนไว้จักหน้อยก็บ่เป็นหยัง
ครับ
ก็ได้ทุน
ครับผม
อืม
แต่ว่าโดยส่วนมากสถิตินี่ก็คือเขามันมาเข้าบน
แม่น
เนาะงวดนี้ก็ยังเน้นบนอยู่งวดนี้ก็ยังมั่นใจว่าสิเป็นบนคือเก่า
บนนี่มันมันสิมาเรียกคีกนักสิบนะ
อืม
อันนี้มันเป็นอันนักคูนี่มันต้องเป็นล่าง
โอ้นั่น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 เห็นบ่นี่แหละคันเฮาบ่ถามที่ข้อมูลสิพลาด
อ่า หลักคีกนี่มันบ่ได้จับพี่เห็นว่ามันเพิ่นมาบอกมือแรงจังสิเอาใส่ให้มือ
โอ้แต่แต่ว่าสรุปแล้วก็อยู่ในนี้ละ
รุ่น แม่นแต่สิตัดให้มันเหลืออัน ตัวเดียวคืองวดว่าหันศูนย์สาม
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมแต่แต่อันนี้ต้องแบ่งแยกเด้อพ่อพี่น้องเด้อต้องแยกออกว่าเลขปูก็คือเลขปูเลขคำนวณก็คือเลขคำนวณในส่วนที่อ่าพอเรื่องเอามาให้มื้อนี้คือเลขคำนวณแต่มื้อแรงมื้อคืนนี่ปูลงไปกองมื้อเช้านี่บ่มื้อคืนนี่บ่
อ๋อ
ปูลงไปกองสลากแล้วพอเรื่องว่า มื้อแรงปูสิกลับมาบอกพอเรื่องว่าสิได้ตัวใดเดี๋ยวทารุ่นกันมื้ออื่นเช้า
ได้บ่ครับ
สิมาหาพอเรื่องอีกรอบนึงเนาะ
อ๋อ
แม่นค่ะ
อืม
อ๋อ
นะก็ถือว่าชัดเจนครับในส่วนของตัวเลขงวดนี้ในส่วนเลขคำนวณพอเรื่องก็ได้เนาะขันชอบก็จัดขัดกับพานพ่อแม่พี่น้องอ่าเลข
ครับผมครับ
มันก็เป็นเรื่องธรรมดาครับพ่อแม่พี่น้องบ่สามารถว่าที่ฟันธงได้ว่าต้องออกตัวนี้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ดอก
ของบ่ซื้อ
แต่ว่าคัน
ซื้อบ่บ่ซื้อศูนย์สามก็ได้ห้าก็ได้เด้ครับ
ถือหูถือตาสิก็ล่อง เอาไปเป็นแนวทางได้
สามก็มา
เนาะพอเรื่องเนาะ
มาคือมันบ่มีดวงนะเพราะ
งาน
อืมนะ
ว่าเลขออกมา
บัดนี้
ไก่มือก็จังเอาเยกเดี๋ยวตีนั่นมันสิมีให้อยู่หรอก
ครับ ครับผม
อืม
ให้ปูกลับมาก่อนเนาะ
ปูก็มาก่อน
เออให้ปูกลับมาก่อน
มื้อนี้ก็เลี้ยงเพิ่นไว้แล้ว
ครับผม
ผมครับ
เมื่อนี้ก็ให้น้ำหวาน ให้ผลไม้รากไม้เลี้ยงเพิ่นไว้เรียบร้อยแล้ว เนาะเดี๋ยวหลังจากเพิ่นกลับมาก็สิได้ความแน่ชัด ว่าสิมาเข้าตัวใดในชุดนี้ แต่ว่าที่แน่ๆต้องมาเข้าในชุดนี้ละ
เนี่ย เขาสุดนี่แน่นอนในเงิน
โอ้โห ชัดเจนครับผม อืมนี่เห็นว่า เอฟ ซี ได้รุ่นแล้วได้สิเข้าตัวใดเนาะบัดนี้เลขจักตัวทั้งเบิดนี่ครับ
ยี่สิบสี่
เลขยี่สิบสี่ตัวสิเข้าตัวใดเนาะว่าซั่นเดี๋ยวมื้ออื่นได้รุ่นกันฮู้กัน
อืม
ครับสวัสดีครับ
อืม
เดี๋ยวมืออื่นเพิ่นขึ้นมาเดี๋ยวจะเอา
อ่าอยู่บ้าน
ครับผม
ให้ถามเพิ่นก่อนแมันบ่
อืม
อืมอ่ะ
บ้านหยังนอกบ้าน
ก็คลิปนี้ก็ที่
ครับนี่
ทำนี่ตัวบัดนี้ก็ที่เอาเงินให้พอเรื่องนี่บัดนี้ เอฟ ซี ฝากมา สี่พัน บาทร่วมกันแล้วเบ็ดเสร็จ
ย่างหล่อไหมครับตำบลว่าย่างหล่อเป็นตำ
สิตัดให้ยัดตัวเดียว
เออ
เอาเจ๋งๆคือเก่าละ
เอาสินะให้ยืมนะ
บ่ได้ไปมื้อนี้
สิไปซื้อเลขสามตัวนี่ล่ะ
นี่เด้อพอเรื่องเด้อนี่ครับผมอืมเอา
สาธุ
อ่า
ทำบุญน้ำกัน
เอฟซีเพิ่นบอกว่าใหญ่ขาดเด้อน้ำแดงน้ำอันนั้นน่ะซื้อถวายเพิ่นมื้อละขวดมื้อละใดเรื่อยๆน้ำแดงน้ำหยัง
เออซื้อให้เพื่อนกิน
แต่ว่าเราเลี้ยงแต่วันพระเราเบาแล้ว
ก็ได้ เออเพิ่นบอกว่าน่ะ
มื้อเช้า
มือแรงก็ที่ไปซื้อดอกไม้ซุ่มนั่นมา
ว่างมาหลอกว่างมาไล่ให้ถวายเพิ่นแหน่ว่าซั่น
นั่น
นี่น่าจะ
เออที่ไปซื้อตลาดมือแรงกับ
ครับผม
เพราะว่า
ใส่ห่านพระเจ้าของน้ำ
ครับผม
ซีนแบบนี้
วันพระเนาะมือนี่เนาะ
แม่น
อ่าสังเกตเบิ่งจังซี่นะ
ครับผม
งวดสิมานี่ว่ามันสิคักเติบอยู่ล่ะแต่นั่งก็นั่งอยู่ใต้ต้นบักฮุงคำว่าฮุงว่าเฮืองนี่แม่นโลดดินี่เนาะ <laughs> ทั้งหลังเออต้นไม้หลายๆบ่อึดบ่เลือกไปนั่งเนาะมานั่งเฝ้าโกบักฮุงอยู่เนาะ
แม่น กำลังโศกเลยดอกเบิ่งดอกนะกำลังออกดอกเห็นบ่
ครับผม โอ้ยคันคันกกฮุงออกดอกนี่พอเรื่องมีความเชื่อว่าโศกมาแน่นอน
เป็นเงาอยู่
เอฟซีก็สิได้สู้ขู่สู้คนสู้หน้าสู้ตาซั่นตัว อ้าว
เอา
คลิปนี้ก็ชัดเจนเนาะวันนี้ก็สิรบกวนเพราะเรื่องซ้ำนี่เนาะเพราะเรื่องเนาะ
ครับ
อ่าว่าเพิ่นเงินก็อ่ามอบให้พอเรื่องเรียบร้อยแล้วเด้อพ่อพี่น้องเหลือตั้งแต่บัตรกลับไปก็สิยืมกลับคืนบัตร
<laughs>
<laughs> อ่ะครับผมรบกวนซ้ำนี่แหละครับพอเรื่องครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ผมครับ
ค่ะ